เป็นไงบ้างครับพี่
ก็โอเคอ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ย ฮะ
แล้วไม่ผ่อนคลายอะไรบ้างเลยเหรอพี่
ไปนวดอย่างเงี้ยเหรอ พี่ไม่กล้าไปหรอกพี่กลัวโควิดแต่น้องพี่ไปนะ
สนใจก็ทักมาครับ
เมื่อเช้านี้เอารถไปทำมาเหมือนจะทำตัวเป็นช่างไง ซ่อมเองปรากฏพัง ก็เลยต้องขับรถไปทำธรรมดามาช้ากว่านี้อีกสมัยก่อนมาช้ากว่านี้เยอะมาก เดี๋ยวนี้แบบพยายามมาแบบให้มันมีเวลาอยู่ที่นี่น้อยที่สุดเพราะกลัวแบบจะมาเจอคนเยอะอะไรเงี้ย ขออนุญาตตรวจโควิดก่อนนะ
ตรวจเองเหรอครับ
ตรวจเองครับ ผมชอบตรวจเองมันจะมีขีดตรงนี้เห็นไหมหมายความว่าเราต้องใส่เข้าไปให้ได้ขีดตรงนี้ถูกไหมลองง่ายๆเราก็จับแค่ตรงนี้นี่ ดึงมาทึบจับไปจับดันขึ้นอย่างนี้ทึบทึบฮึบนี่เห็นไหม ปึ๊บใส่เข้าไปนี่เห็นไหมตรงนี้ขีดพอดี หมุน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  ขวาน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 หมุน เสร็จปุ๊บออกมาข้างนี้ที ดันขึ้นนี่ตรงไม้นี่ต้องแตะจมูกบนไม้นี่แตะจมูกบนนี่ หมุนหมุน
โอ้โหพี่ พี่ทะลวงแบบว่า
คือถ้าเกิดทำเองอ่ะมันจะง่ายกว่า1 2 3 4พี่ขอหยอด5แล้วกันนะธรรมดาเขาหยอดแค่3หรือ4ปึ๊บเรียบร้อย นี่ขยะติดเชื้อ
Few moments later.
วิ
เฮ้ย เอาแล้ว
ไงใช่ป่ะเนี่ยไม่ใช่ ขีดเดียว
อื
ยัง
ม
โจ๊กกระป๋อง คือถามว่ากินทำไมกินโจ๊กกระป๋องเพราะว่าตอนนี้ลดน้ำหนักขึ้น เพราะโจ๊กคือโจ๊กกระป๋องมันโซเดียมมันเยอะหน่อยนะแต่ว่ามันวัดแคลได้ประมาณ120แคล แต่ว่าจะไปหนักไอ้ตรงนี้ ไข่เค็ม เราก็กินนิดๆหน่อยๆไม่ไปกินเยอะเอากินแค่พอหายอยาก โอเคเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะช่างแต่งหน้ามาแล้วแต่มาสายหน่อยชื่ออีตึก
หนูไม่สายค่ะหนูมาตรงเวลา
อีตึกนะ
ตรงเวลาที่สาย
เห็นไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวออกมาคุยด้วยแป๊บหนึ่ง
เพราะปกติตอนนี้ก็ลงไปกินข้าวแล้วค่ะ
แล้ววันนี้โหนกระแสเป็นเรื่องอะไรครับพี่
วันนี้เป็นเรื่องของทนายไพศาลกับหมอปลาเฮ้ยแหม่มถูกป่ะเดี๋ยวแหม่มมาฟังดิที่พี่พูดอ่ะเท่าที่พี่คุยมาทั้งหมดเนี่ย
อีก5 นาทีพี่อ่านข่าว
ใจเย็นดิ
ครับไปค่ะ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 กล้องตามเลยกล้องตามเลย
เป็นไง ดูธรรมชาติไหม
ธรรมชาติมากธรรมชาติทุกคน
ธรรมชาติอยู่ในน้ำตกนางรองแล้วล่ะ <laughs> โคตรธรรมชาติเลยตอนนี้
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใส่กุญแจมือเป็นเดือน ทำไมต้องใส่กุญแจมือเป็นเดือนเพราะอะไรฮะ ใครเป็นคนตี แล้วคนไหนที่มันออกมาล่าสุดเมื่อคืนเลย คุณใช่ไหมกับคุณนะสองคนที่เพิ่งมาออกล่าสุดเลยนะ สวัสดีครับ
วันนี้ทำไมพ่อใส่สีแดงอ่ะ
เพราะว่าถ่ายลูกค้าโค้ก
อ๋อ
กินอะไรพี่ ฮะกินอะไรครับยังต้องถามอีกเหรอ เห็นขนาดนี้ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์ ผ่าท้องมาแม่งเลือดเป็นสีดำ เอายัง นะขอบคุณนะแอนเจอกันนะครับ เนี่ยดูดิชีวิตทำงานทั้งวันอย่างเงี้ย ตั้งแต่เช้าอ่ะคุณดูดิไม่ได้หยุดเลยเนี่ย โอเค
เป็นไงบ้างครับพี่
ฮะ
การทำงานวันนี้ หนึ่งปีผ่านมา
ก็ โอ้โหสำหรับไอ้วันกรรชัยเหรอ
ใช่
ก็โอเคอ้าว อะไรอ่ะ
ชอบเหมือนกันเลยโค้ก
เฮ้ย
ยอดขายด้วย
ฮะ
ดื่มโค้กเหมือนกันที่บ้านก็ดื่ม
โอเค
เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้เคสของโหนกระแสแต่ละวัน
ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าโอ้โห ช่วงหลังๆนี้มันเคสมันค่อนข้างจะเยอะอะ ก่อนหน้านี้กดดันเพราะว่าพอปิดพื้นที่อะ ปรากฏว่ามันจะมีประเด็นที่ แขกรับเชิญเดินทางมาจากต่างจังหวัดไม่ได้ ในมุมของเรื่องของแขก บางคนเขาอยากมาเขาก็จะมารถตู้นะเราก็จัดหาให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากได้รางวัลมาแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างพี่มีความกดดันการทำงานเพิ่มขึ้นไหมอย่างเช่นเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อ่ะก็คือใช้ชีวิตปกติก็ทำงานเหมือนเดิมเพราะว่า เราไม่สามารถเอารางวัลเป็นตัวกำหนดได้ว่าเราจะต้องทำงานให้ดีขึ้นหลังจากได้รางวัลอะไรเงี้ยมันอาจจะเลวลงก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็แค่มาตรฐานเราก็อย่าให้มันตกไปแล้วนั่นเอง
แล้วไม่ผ่อนคลายอะไรบ้างเลยเหรอพี่
ผ่อนคลายอะไรอ่ะมันก็ไม่ผ่อนคลายพี่ไปนวดอย่างเงี้ยเหรอ พี่ไม่กล้าไปหรอกพี่กลัวโควิดแต่น้องพี่ไปนะ
สนใจก็ทักมาครับ มีร้านเปิดแล้วครับ
อ่ะโอเค สำหรับหลายๆคนเนี่ยก็บอกมาบอกว่าหลังจากวันนั้นที่เราไปรีวิวที่ร้านวิสตอมกัน คราวนี้บอกอยากให้พี่ไปทำเองบ้าง โอเคก็เรียบร้อยเสร็จตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปพี่ไปร้านเพื่อนหน่อย เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนชั่ว เพื่อนชั่ว รู้จักมานานมากแล้วโอ้โหมันหลายสิบปี
ชั่วกว่าปองกระพงอ่ะพี่
ครั้งหนึ่ง กรุณาแยกคำว่าชั่วกับเหี้ยให้ชัดเจนฮะ คือเพื่อนคนนี้ชั่ว แต่ป๋องไอ้เหี้ยไม่เหมือนกัน ฉี่จริงก่อนนะเข้าใจที่ใช่ไหม งั้นอย่าถามนะว่าเอ๊ะเหมือนมือพ่อกับป๋องหรือเปล่าเลยอย่าไปถามคำนั้น คนเหี้ยคนชั่วมันไม่เหมือนกัน สวัสดีครับเจ้าของร้านครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
นี่ฮะเพื่อนชั่วของผมเองครับ
ครับผมสวัสดีคุณหนุ่มโหนกระแสครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ครับนี่เพื่อนชั่วผมเองฮะ
ฮะโอ้ไม่ใช่ครับผมเป็นเพื่อนดีมาโดยตลอด
คุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์
ครับ
โบ๊ท
ครับ
ร้านชื่ออะไร
ชื่อร้านว่าโบ๊ทบาร์แอนด์บริสโต อยู่ที่เกษตรนวมินทร์ตมที่238จำไม่ง่าย
เฮ้ยแต่ร้านนี่คือเพิ่งมาครั้งแรกนะร้านคุณโอเคมากนะ
ร้านผมเป็นร้านเล็กๆใช่ไหมขายอาหารเป็นแนวแบบ homemade เป็นสูตรอาหารที่แบบเป็นที่บ้านทำอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
กินอาหารเสร็จปุ๊บต้องมีนี่ด้วย
อ้าวโค้กไง
อุ้ยดู
ยิ่งมันแบบ
นี่ขนาดเมนูอาหารยังมีโค้กเลย
ถูกต้องครับแหมนี่คุณไม่ค่อยจะอวยสปอนเซอร์ตัวเองเลยนะเอา
โอ้โห สั่งอาหารให้หน่อยดิ
ได้
เอาอะไรอ่ะมีอะไรสั่ง
เดี๋ยวผมสั่งให้เลย
สั่งให้เลยเหรอ
ผมเตรียมเมนูไว้ให้ พี่หนุ่มกรรชัยในฐานะที่วันนี้วันกรรชัยมาถ่ายร้านผม
คืออย่างนี้จะบอกว่าโบ๊ทเนี่ย เป็นคนที่รู้เรื่องราวของผมเยอะที่สุดเรื่องราวในชีวิตรวมถึงแม้กระทั่งอาหารการกินก็จะรู้ว่าผมชอบกินอะไรเชื่อป่ะ
ผมจะรู้ว่าหนุ่มกรรชัยด้วยความที่ เราอยู่ด้วยกันมากี่ปีนะคุณไปเอาผมภาคผมออกจากอกพ่อแม่ผมมากี่ปีนะ
โอ้โห โอ้โหหลายปี
หลายปีนะผมไปใช้ชีวิตตกระกำลำบากอยู่กับหนุ่มกรรชัยมาหลายปีนะฮะ
หลายปี3 ปี4 ปีได้มั้ง
ครับผม4 ปีกว่าที่ต้องใช้ชีวิตร่วมอยู่กับผู้ชายคนนี้
อยู่บ้านเดียวกันเลยนะนี่อาหารช้านะ
ยังไม่ได้สั่งเลยคร่าวๆผมเตรียมอาหารไว้คุณหนุ่มแล้วผมเตรียมกุ้งอบวุ้นเส้นเพราะว่ากรรชัยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนื่องจากเมื่อก่อนรับประทานเนื้อแต่ว่าไปบนบานศาลกล่าวเพื่อขอให้สุบินลูกรักของเขารอดตายออกมาเขาก็เลยเลิกกินเนื้อ
สุบินนี่คือหมา
ถูกครับ สุบินเนี่ยให้สุบินรอดตายออกมาก็เลยเลิกกินเนื้อไป
หมาชื่อสุบิน
นะ คนเราอาจจะเป็นความเชื่อเรื่องศาสนาเฮ้ยเลิกไม่กินเนื้อเพราะว่านับถือเจ้าแม่กวนอิมเลิกไม่กินเนื้อเพราะว่าเป็นศาสนาไม่ครับผู้ชายคนนี้เลิกกินเนื้อเพราะหมาถูกกัดเกือบตายแล้วก็บนกับศาลภูมิไว้ว่าถ้าหมารอดผมจะเลิกกินเนื้อครับแต่มาผู้ชายคนนี้เลิกกินเนื้อมาโดยตลอด
หมาตัวเล็กนิดเดียวเอง
หมานี่ไอ้ยอกเชียร์ท่านี้ตัวท่านี้ชื่อสุบินหลังจากนั้นมา
ชื่อสุบิน ตัวเล็กๆนี่มันรู้หมดเลยในช่วงชีวิตผมมันรู้ทุกอย่าง
รู้หมดต้องบอกว่าเขา
เฮ้ยแต่อยากลองกินอันนี้มากเลยว่ะ
อะไร
โกยซีหมี่อ่ะ
ได้เดี๋ยวเอาโกยซีหมี่ไก่ให้เพราะว่า
เออ
กรรชัยเนี่ยไปไหนก็ต้องกินข้าวราดหน้าไก่โกยซีหมี่ไก่
นานมากจริง
ชีวิตผมเนี่ยนะ
รู้จักกันได้ไง
ถ่ายละครของพี่จิ๋มมยุรฉัตร ดาวเรือง ก่อนหน้านั้นเจอกันมาก่อนแล้วแต่ว่าเอาว่ามาร่วมงานใช้ชีวิตตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ไม่
จนถึงมา
ก่อนนั้นกูจำได้กูเล่นเรื่องอะไรไอ้ความฝันบุญมาเปล่าวะ
ความฝันของบุญมามีเดียแล้วก็เจอกันแล้วก็จริงๆที่แบบเอาว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลยนะ
เออ
กรรชัยก๊อฟเบญจพลหนึ่งวรเชษฐ์อั๋นศิริคุป
เออ
ใช่ไหมรวมถึงพี่ปุ๊มนตรีเจนอักษรด้วย นะครับ
อืม
ในดาวเรืองไอ้ที่เขาเต้นเป็นไก่อะไอ้ที่มีปัญหาเรื่องไก่ป๊อตทุกวันนี้ที่ไม่ยอมไปเต้นเขาเนี่ยในหัวกระแสเนี่ยปัญหา
ระบำไก่ระบำไก่ มันฝังใจ
เหรอ
เออ
ว่า
อายมันเขินไงแต่
โอ้ยไปเขินทำไม
เต้นได้เดี๋ยวเร็วๆเนี้ย
ระดับผัวมดดำไม่น่าเขินนะจริงๆแล้ว
เหี้ย
ถูกไหม
อืม
ก็ใช้ชีวิตกันมาอย่างเงี้ยนะ งานไม่หาหาแต่เรื่องทุกวันกรรชัย
<laughs>
<laughs> แล้วก็จนไปอยู่ด้วยกันแล้วก็โอ้ยแล้วก็มาจนถึงวันนี้ต่างคนต่างมีครอบครัว
อืม
เขาก็มีลูกไม่น่าเชื่อครับว่าคนอย่างนี้ จะมีลูกออกมาเป็นมายูเป็นหลานอันที่น่ารักของผม
นี่ไงเหี้ย โอ้นี่มัน
ซีซ่าสลัดไง
สุดเลยนะซีซั่นสลัดสุดยอดเลยช้อนซ่อม
ช้อนซ่อมช้อนซ่อมช้อนซ่อมมันแบบพิงโก
โอ้ยเหี้ยนี่แม่ง ช้อนเหมือน
สุลต่าน
ช้อนเหมือนสุลต่านเห็นไหมล่ะ
เอาสุลต่านพิง
เป็นสี rose gold
รถโกบางคนเขาเรียกพิงโกฮะไหมสีอะไรนะ
นี่ นี่
ลอกไหม
แบบไฟ
นิดนึงอ่ะลอกเลยช้อน
นี่ ฝนตกไม่ได้นะฟ้าผ่าเลยนะ
ตามมา3 คนแล้วแขกที่ร้านมาโช
ไอ้โบ๊ทอ่ะเกือบตายไปดีนะ
ใช่ใช่
เนี่ยเร็วนี้เอง
เคยเห็นน้ำตากรรชัยไหม ไปร้องไห้อยู่ข้างเตียงอายพยาบาลอายหมอมากเลย เพราะว่าผมเนี่ย ไปผ่าตัดเปลี่ยนกระดูกคอมา ดูกคอมันทรุดทับเส้นประสาทเอง อันนี้ก็กลัวเพื่อนจะตายไปนอนร้องไห้อยู่ที่โรงพยาบาลอายมากอายพยาบาลมาก
คือ
แต่เขาเป็นคนแรกนะ ผมตื่นมาผมเจอเขาคนแรกนะ
อืม
หลังจากผ่าตัดมา10 กว่าชั่วโมงเนี่ยผมฟื้นมาเนี่ยไอ้คำว่ารอดไม่รอดเนี่ยลืมตามมาคนแรกเห็นคนแรกในชีวิตกลับมาเกิดใหม่เนี่ยคือกรรชัยนะ กรรชัยยืนอยู่ข้างเตียงเฮ้ยเฮ้ยมึงตายยังวะมึงตายยังวะ นี่
แม่งนอนแบบอย่างนี้เลยแล้วค
พอเธอ
อนี่วับแบบ
โอ้
คออย่างเงี้ย
หัวถูกเจาะเอาไว้ให้ตรึงเอาไว้ไม่ให้ขยับแบบนอนเป็นซอมบี้เลย
อย่างเงี้ย เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่โบ๊ทไม่สบายอ่ะที่มันน่าตกใจเพราะแม่งมาบอกพี่บอกว่า เฮ้ยกูแม่งไปหาหมอแล้วหมอบอกกูว่าตอนเนี้ยคุณน่ะเหมือนอยู่บนตึก อยู่ชั้น 3ชั้นน่ะ
3 ชั้น ไฟไหม้
คือ แล้วไฟเนี่ยมันไหม้จากข้างล่างสิ่งที่คุณจะทำได้คือ 1คุณหนีลงมาเนี่ยไฟแม่งไหม้คุณแน่นอนถูกป่ะคุณวิ่งลงมาเนี่ยไฟไหม้คุณแน่นอน มีทางอีกรอดอีกทางคือคุณต้องโดดลงมา
มีทางออกทางเดียวคือเป็นหน้าต่าง
คุณต้องโดดลงมาทางหน้าต่าง แล้วคุณก็ไปลุ้นเอาว่า คุณจะรอด
ถ้าเจอน้ำก็รอดถ้าเจอคอนกรีตก็ตาย
เนี่ยสองทางนี้เลยอ่ะแล้วคือที่เขาเป็นคือกระดูกคอ
กระดูกคอข้อ 5 6 4 5 4 6 ไปกดทับเส้นซุดครับแล้วก็กดทับเส้นประสาทตัวเองถ้าทำให้เราเสียไปครึ่งหนึ่งของร่างกาย
ไปทับเส้นประสาท คือ คือชีวิตของเขาอ่ะคือถ้าเกิดนั้นตอนนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอะไรเลยอ่ะชีวิตเขาจะกลายเป็นเหมือนแบบ
คริสโตเฟอร์ลิฟ
เมื่อก่อนที่เป็นพระเอกซูเปอร์แมนนะนึกว่า
โถคริสโตเฟอร์ลิฟ
คือเหลือแค่หัวที่ทำอย่างนี้ได้แต่ตัวจะไม่ได้
ก็คือมันก็จะ shutdown ระบบตัวเองไปจนก็เสียชีวิตแบบคริสโตเฟอร์ลีฟไป
เหมือนกับสภาพที่เห็นมันก็แบบตกใจอ่ะเฮ้ยโอ้โหมันแบบ
เออ มันช่วยอะไรตัวเองไม่ได้จากคนที่ทำอะไรได้หมดทุกอย่างนะ 100% นะก็กลายมาเป็นแบบช่วยอะไรตัวเองไม่ได้กินข้าวจานหนึ่งนะ ชั่วโมงกว่า
คือ
จับอย่างเงี้ย
เอางี้
จับช้อนยังแบบหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น แล้วก็กลายมาเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ฉี่ยังรูดซิปไม่ได้เลย
ไม่ได้ ชีวิตผมเนี่ยโชคดีมากนะผมเข้าห้องน้ำเนี่ยนะผมจะมีพระเอกคอยรูดซิปให้ผมตลอดเวลา <laughs> กรรชัยคอยรูดซิปให้หนุ่มศรรามคอยรูดซิปให้ตลอด ชีวิตเป็นอย่างนี้ฮะแต่ว่าถามว่าดีไหมไม่ดีหรอก
แต่โชคดีมากที่แบบสุดท้ายรอดมาเพราะหมอเก่งมากนะ โอ้โหขอบคุณครับ มา
เอาจิ๊กโฉ่วให้พี่หนุ่มหน่อยลูก
ไอ้นี่คืออะไรนี่คืออะไร
อันนี้คือปลาอินทรีทอดราดน้ำปลา
มีที่ไหนไหม
นะครับโรตีผักโขมอบชีส
คือที่กูดูเนี่ยมันเมนูที่มึงชอบกินทั้งนั้นเลยนะ
เอานี่ไงก็คนเรามันต้องทำอะไรมาจากสิ่งที่เราชอบดิถ้าเราไม่ชอบแขกเขาจะมาชอบตามเราได้ไง
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
ซีซ่าสลัด
อันนี้แม่งดีมากเลยซีซ่าสัตว์ที่นี่ดีมาก
เดี๋ยวให้มายูมากินได้บ่อยๆ
ดีมากอันนี้ดีมาก
อันนี้แบบไดเอทลองชิมนี่ผมอยาก
อะไรวะ
โรตีผักขมอบชีส
เนี่ย
เอาหนุ่มกินก่อน
แม่งอร่อยมาก
นะ
อันนี้อร่อยจริงว่ะโบ๊ท
ชอบไหมโอ้โหแล้วกับข้าวร้านกูอร่อยเยอะอันนี้ เขาเรียกว่ากุ้งอบวุ้นเส้นไปไหนก็ไปกรรชัยถ้าไม่มีกุ้งอบวุ้นเส้นก็จะไม่ใช่กรรชัย
อันนี้อร่อยแน่บอกเลย
โถมันต้องอย่างนี้
โอ้มันคนละเรื่องกับร้านตะป๋องเลยนะ
โอ้โหอะไรป๋องใหญ่พูดถึง ถามลูกค้าดีกว่า
ไม่ได้เหมือนเมื่ออาหารเหลือ
ถามลูกค้าเคยไปกินร้านข้าวต้มผีไหมฮะ
ไม่ใช่ ข้าวต้มเดือดช็อกเคยไปทานไหมฮะ
ข้าวต้มผีเป็นยังไงถามจริงๆอุ้ยอย่ากำลังจะยกเท้าแล้ว
เป็นไงฮะอร่อยไหมฮะไม่ได้เรื่อง อ๋อเหรอ
เมื่อกี้เห็นกระดิกจะยกเท้าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านบอกจะยกตีนขึ้นมาแล้ว
ครับผม เขาเรียกว่า dog don't eat สุนัขไม่รับประทาน
นี่นะ นี่นะ
เราไปบัฟขนาดนี้เดี๋ยวมันก็ตามมาด่าเดี๋ยวตามมา
มันโกรธนะไปบอกร้านอาหารมันไม่อร่อยมันโกรธนะเว้ยู
ถ ก
กูเคยนะไอ้โบ๊ทกูไปบอกว่าไอ้ร้านมึงเนี่ยนะสั่งอาหารมา7อย่างนะแม่ง6อย่างนี่กินไม่ได้อีกอย่างโยนให้หมาแดกหมาแม่งเดินหนีที่แม่งโกรธกูใหญ่เลย
เดิน โคตรเลยตายห่าแล้วกู
โกรธเลยแบบเฮียมึงหนุ่มมึงทำงี้ได้ยังไง
ใช่
ร้านเนี่ยกูทำให้ลูกกูนะ
โทรหาไหมพี่
ฮะ
อยู่แถวนี้
โทรไปหามันดิมันอยู่ไหน โทรไปหามันดิตรงตังไรป๋องกระพลเนี่ยเดี๋ยวขอกินอันนี้ก่อนนะถ่ายไว้นะ
ลองอ่ะลอง
อยู่นะ
ใช่ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยไม่อร่อยจริงว่ะ
ได้
เฮ้ยโบ๊ทเขาทำ
อ๋อพี่เขาเคยได้รางวัลจากโหนกระแสด้วยเป็นไง
คือถ้าเกิดว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพิธีกรยอดเยี่ยม แต่ถ้าเกิดเป็นสภาชาวบ้านก็คือรางวัลเสือกยอดเยี่ยม
เสือกยอดเยี่ยม ถูกต้อง ว่าถ้าถามอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ถามตรงใจชาวบ้านคือถามเพราะตัวเองอะอยากรู้
อืม
ว่าเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นยังไงถูกไหม
เออเฮ้ยอันนี้ไม่อร่อยจริงๆว่ะ พี่ต้องกินเลยนะไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นที่เนี่ย
กุ้งอบบนเส้นนะที่นี่นะ
คือรสชาติมันเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นแบบรสแบบ
โบราณโบราณที่นี่มันจะเป็นแบบ original ถูกต้อง
โบราณแบบจีนโบราณอ่ะจีนโบราณอ่ะ
ถูกต้องอันนี้มันจะเป็นแบบ original คือเราพยายามทำอาหารให้มันเป็นรสชาติให้มันกลับไปเป็นเราไม่ได้ทำอาหารแบบฟิวชั่นคือเราทำอาหารแบบย้อนกลับไป
อืม
ในเดิมในอดีตการเขาทำกันมายังไงเราก็พยายามทำให้มันได้อย่างนั้น
พี่เจอกันบ่อยไหม
ใช่โทรคุยกันมากกว่าครับหลังๆเนี่ยเพราะว่า
ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยเพราะทำงานด้วยแล้วไอ้โบ๊ทก็ทำงานของมันอะ
เขาพี่ก็ทำงานของพี่ไงถูกไหมเขาก็ทำงานของเขาแต่ว่าก็ถามว่าใช้วิธีทักไลน์คุยกันดีกว่าแล้วก็
ทักอะไรมันสั่งโทรมาด่าตลอด
โทรด่าบ้างแซวบ้างแล้วก็ทวงค่าจอดรถมอไซค์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาทานแล้วผมก็จะทวงค่าที่จอดรถมอไซค์ด้วย
โทรมา เออเนี่ย เหี้ยอย่างนี้
นะครับเพราะเอารถมาจอดร้านผมหลายปีแล้วก็ต้องถึงกำหนดที่ชำระค่าสมาชิกแล้ว
อืมอืมอืม
นะครับวันนี้ก็เขามานะเขาก็ต้องเสียค่าที่จอดรถผมด้วยนะครับรถเนี่ยเจ้าของขี่น้อยประวัติดีนะครับถ้าใครที่สนใจ Softail Slim นะครับ นะฮะ Black Line รถสวยวิ่งน้อยหลักแค่ประมาณ
อืม
ไม่กี่ร้อยโลนะครับเพราะเจ้าของเนี่ยไม่ค่อยได้ขี่ครับ
อืม ไม่ได้คุยเลยล่ะ
ไม่ได้ขี่ซื้อมาขี่ได้ประมาณ4ครั้งนะครับแต่แต่งยับเดี๋ยวก็แต่งรถจอดอยู่เฉยๆมันยังเอาไปแต่งอีกครับผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันครับว่ามันจะแต่งไปเพื่ออะไร
อืม อืม
แต่มันไม่ขี่แต่ว่าของมันต้องมีมันบอกเงี้ยของมันต้องมี
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องพูดมากเดี๋ยว วันไหนวันสองวันเนี้ย
ได้
เดี๋ยวขอไปที่ร้านเลย
ได้เดี๋ยวจัดให้
อ่ะงั้นตอนนี้กินก่อน
กินก่อน
แล้วเดี๋ยวไปดูรถ
นะ ถูก ไม่ใช่ปัญหาอ่ะ
โอเค มาฮะย้ำอีกทีดีว่าอยู่ที่ไหนที่นี่
เกษตรนวมินทร์ครับตม238เจอตมปุ๊บทางเข้าร้านอยู่ในนี้เลยครับหน้าโชว์รูมรถยนต์อัศวยนต์นะครับถนนเกษตรนวมินทร์
อ่า ครับผมขอให้คุณเลี้ยวเข้ามาในร้านนะฮะอย่าไปคาอยู่ที่ตอม่อ
ไม่ราคาที่ตมมันจะไม่ได้กิน
คือเข้ามาในร้าน
มันจะเดือดร้อนถึงผมด้วยนะครับ
คือไม่ได้บอกตอม่อเดี๋ยว
ครับถ้าให้ดูถนนเส้นนี้เขาต้องดูตมเลขตรงกลาง
เออ
นะครับเห็นง่ายๆมาถึงหน้าโรงเรียนเลิศล่าเลยโรงเรียนเลิศล่าฝั่งเดียวกันนะครับ 200 เมตรเจอเลย
อืม
เสียงความชั่วของมึงเลยนะ
ความชั่วอะไรป๋อง ฮะ ป๋อง
ไอ้โบ๊ทมึงไม่เลิกไอ้เหี้ยเนี่ย
อยู่ใครเนี่ยตอนนี้อยู่ใคร
อยู่คนเดียวอยู่ในรถ
ไม่มือเมอล้วงอะไรอยู่เปล่า
มา โอ้โห ไม่เอานะเผาๆนะพวกมึงนะบอกไอ้โบ๊ทเลิกได้แล้วนะเหี้ยจะ60แล้วนะพวกเราเนี่ย
แล้วมึงเลิกแล้วใช่ไหมพี่ป๋อง
50 กว่ากันแล้วนะ
มึงเลิกแล้วใช่ไหมมึงเลิกแล้วใช่ไหม
ฮะ ก็เลิกช่วงโควิดเดี๋ยวรอโควิดหายก่อนค่อยกลับมาใหม่
แค่นี้นะ
ไอเด็กชั่วโอเค